บัณฑิตเคยเป็น
อันนี้เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับ
เคยเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่
ครับ
แล้วก็มะเร็งปอด
เอ่อมะเร็งลำไส้ใหญ่ก่อน
อ่ามันมันมีที่มาที่ไปยังไงฮะ
แล้วก็ สาเหตุใช่ไหมฮะ
ครับ
สาเหตุก็มะเร็งลำไส้ใหญ่นี่ ถ่ายแล้วเป็นเลือด
เมื่อไหร่ครับ
เมื่อปีห้าสอง
ประมาณปีห้าสองก็คือถ่ายออกมามีเลือด
มีเลือดปนมาด้วย
ครับ
ก็เลยไปตรวจ ก็คุณหมอก็เลยบอกว่า อันนี้ต้องส่องกล้องดู
มีมีมีอาการเคยเป็นอย่างนี้มาก่อนไหมครับเช่นเป็นฤทธิ์สีดวงทวารเป็นคนถ่ายยาก
ไม่เคยไม่เคย ไม่ ไม่เคยเลยฮะ
ไม่เคยอ่า
ไม่เคย
เริ่มต้นก็คือถ่ายมาเป็นเลือด
ใช่
หมอวินิจฉัยแล้วว่าจะต้องส่องกล้อง
ส่องกล้อง
ครับ
ส่องกล้องไปดูก็ปรากฏว่าเป็นคล้ายๆเป็นก้อนเนื้อที่ลำไส้ใหญ่
อือฮึ ที่ลำไส้ใหญ่
ครับ
ขนาด
ขนาดเท่า มะนาว
คุณหมอบอกว่าต้องรักษายังไงครับ
ต้องผ่าตัดฮะ
ผ่าตัดเอา
ตัด ตัดตัดตรงที่เนื้องอกนะออก
เอาเนื้องอกออก
แล้ว ตัดต่อ ตัดแล้วก็เย็บต่อ
อ่าตัดลำไส้อะว่างั้น
ตัดลำไส้ออก
ตัดต่อเลย
ตอนนั้นประมาณห้าเซน
ห้าเซน
ฮะแล้วก็ตัด
แล้วแล้วได้ทำไหมครับ
ตัดแล้วตัดตัดนะ
ครับ
ตัดแล้วก็ต่อ
อือฮึ
พอตัดเสร็จก็ คุณหมอก็บอกว่า เออจะต้องทำคีโมแล้วฉายแสง
อ่าก็เป็นขั้นตอนทั่วไป
ฮะขั้นตอนทั่วไป
นะครับหลังจากที่มีการผ่าตัดแล้วก็จะต้องมีการใช้เคมีบำบัด
ใช่ ใช่
นะครับ
ก็ทำครบ ครบหมดทุกอย่าง
ทั้งคีโมด้วย
คีโม
แล้วก็ฉายแสงด้วย
ฉายแสงด้วย
อ่าฮะ
นะ หลังจากนั้นแล้วก็หมอที่ผ่าตัดนี่ก็นัดตรวจเป็นประจำ สามเดือนครั้งสามเดือนครั้ง
สามเดือนครั้งครับ
ก็ทำมาเรื่อย หมอบอกว่าถ้าครบห้าปีนี่ ถ้าครบถ้าถ้าตรวจแล้วครบห้าปีนี่
อืม
ไม่พบอะไรก็แสดงว่าหาย
อ๋ออ๋อ
<laughs> ยังไม่ครบห้าปีเลยสี่ปี
แต่แต่ถ้าเป็นอาจารย์พิเชษจะบอกว่าไม่ใช่หายมันแค่สงบใช่ไหมฮะ
ก็พอสี่ปีก็ ประมาณ ต้นต้นปีนี้นะฮะ
ครับ
ต้นปีนี้
ต้นปีห้าหก
ห้าหก ก็ หมอก็นัดตรวจตามปกติแต่ว่าแต่ว่าตอนตอนนั้นนะผมมีอาการไอ
อืม
มีอาการไอแบบแบบไอเรื้อรังไอแห้งๆเนี่ย ไปให้หมอที่ที่ผ่าตัดลำไส้เนี่ยหมอก็เลย ให้ไป เอ็กซเรย์ปอด
ครับ
พอเอ็กซเรย์ปอดเสร็จ ก็ปรากฏว่าเป็นเป็นจุดดำๆ
อืม
ที่ปอดข้างขวา
อืม
ฮะปอดข้างขวา
ขนาด
ขนาดประมาณห้าเซน
โอ้ก็ใหญ่นะฮะ
ฮะห้าเซน
เส้นผ่าศูนย์กลางห้าเซนนี่ใหญ่นะฮะเออ
ห้าเซน หมอก็เลยส่งส่งผมเนี่ยไปให้หมอที่ชำนาญทางด้าน ปอด
ครับ
หมอก็เลยบอกว่าต้อง ส่องเขาเรียกใช้ใช้ใช้กล้องอะ เข้าทางจมูกอะ
อืม
แล้วก็ไปตัดชิ้นเนื้อ
อ๋อก็คือวิธีการตรวจทั่วไป
ไปตัด ใช่
นะครับก็จะตัดชิ้นเนื้อที่ไม่แน่ใจไปตรวจ
ชิ้นเนื้อ ฮะตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ
ว่าเป็นเนื้อร้ายไหม
ใช่ปรากฏว่าผลออกมาปรากฏว่าหมอบอกว่าเป็นชิ้นเนื้อร้าย
มะเร็ง
ครับ ก็ไม่พูดมะเร็งอ่ะเขาบอกเป็นชิ้นเนื้อร้ายเฉย
<laughs> แหมเอาใจเอาใจผู้ป่วยน่าดูนะกลัวขวัญเสีย
ใช่ อ่าก็ ก็เลยหมอก็เลยบอกว่า หมอคนที่คนละคนนะฮะ
ครับ
อีกคนก็ส่งไปให้หมอศัลยกรรม
อืม
หมอศัลยกรรมก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องตัดออก ย้อนนิดนึงก่อนที่ผมจะผ่าตัดเนี่ยประมาณวันที่สามกุมภา
ครับ
ผมก็ ตอนนั้นรู้สึกจะมามาที่เนี่ย มาพบอาจารย์พิเชษ
อืม
อาจารย์อาจารย์พิเชษก็บอกว่า ยังไงหมอเขานัดผ่าตัดก็ต้องผ่า
ครับ
นะฮะแต่ตอนนั้นผมก็เลย ซื้อผลิตภัณฑ์
อืม
ของบีมเนี่ยไปไปไปรับประทานด้วย
ครับ
แล้วก็พร้อมด้วยน้ำมังคุด
อือฮึ
นะผมก็ผมก็รับประทานมา พอจะผ่าตัดเสร็จ พอผ่าตัดได้หนึ่งวันผมก็ลุกขึ้นนั่งได้ ลุกลุกขึ้นนั่งเดินได้เลย
เหมือนคนปกติเลย
ครับ แต่ว่ายังมีสาย
อ๋อ
สาย
สายยางอยู่
สายยางอยู่
อ่าฮะ
จะมีจะมีท่อน้ำเลือด
ก็ที่ระบายระบายน้ำเลือด
ครับ แต่ก็เดินได้ริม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 เงี้ย ก็แข็งแรง
อืม
ก็แข็งแรงดีพอวันเดียวคุณหมอมาเห็นยังบอกว่าโอ้ยอีกไม่กี่วันก็ออกได้แล้วแล้วเขาก็ให้ ให้ให้ผม เป็นที่ ที่เป่าที่ดูดดูดลบดูด
ครับ
เป็นลูกพลาสติกสามลูกให้ดูดใช้ใช้ลมดูดไม่ใช่เป่านะฮะดูด
อ่า ดูด
มันจะมีอีกตัวหนึ่งตัวกลางเนี่ยจะสูงถ้าหากว่าเราดูดแล้ว ตัวกลางเนี่ยมันขึ้นสูงสุดเนี่ย แสดงว่าปอดข้างในเราแข็งแรงได้เร็ว
ไม่เจ็บไม่สำลักถือว่าปกติ
ไม่ ครับ
อ่าอ่าฮะ
ก็ผมก็สามารถดูดได้ภายในวันรุ่งขึ้นนะ
อืมอืม
คุณหมอก็บอกถ้าอย่างเงี้ย อีกไม่กี่วันก็กลับบ้านได้ ปรากฏว่าสามวันคุณหมอก็บอกงั้นกลับบ้านได้ หลังจากผ่าตัดออกจาก ออกจาก ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ประมาณหนึ่งหนึ่งเดือน
ครับ
ก็ ให้ไปให้ไปพบกับหมอ คีโม
อืมอืม
เสร็จแล้วหมอคีโมบอกว่า เอ่อคุณต้องคุณต้องมาใช้คีโมเนี่ยแปดเดือน แปด
แปดเดือนนี่ก็คือแปดเข็มว่างั้น
แปดเข็มเดือนละเข็ม
อืม
เดือนละเข็มแล้วก็
อืม
เข็มหนึ่งก็ใช้เวลาสอง สองชั่วโมง
ครับ
ก็ไปทำอยู่สองเดือน ปรากฏว่าสู้ไม่ไหว สู้คีโมไม่ไหว ปรากฏว่าร่างกายอ่อนแอ ร่างกายกินไม่ได้
อืม
แล้วก็แบบสะอึก ที่ที่ใช้คีโมมาแล้วนะ
คือแพ้ว่างั้น
แพ้แพ้
อ่าฮะ
เดือนที่สองก็ไปแข็งใจไปไปอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ถ้าเดือนนี้ถ้ามันไม่มันสู้ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วเลิก
ก็ถอดเลย
ตัดสินใจว่าครั้งที่สามหมอนัดไม่ไปเลยเบี้ยวไม่ไป
อืม
ก็กินน้ำมังคุดกับบีมเนี่ยคิดว่ากินไปกินกินไปหลังจากที่เราเลิกแล้ว
ครับ
ก็หลังจากที่ผมเลิกได้แล้วแล้วแล้วนั่นอ่ะผมก็กินอย่างเงี้ยมาตลอด ก็ปรากฏว่ามันก็ดีขึ้นอ่ะ ดีขึ้นปรากฏว่ากินได้ตอนนั้นน้ำหนักผมลดไปสี่กิโล
อืม ครับ
ก็หลังจากนั้นพอผม ไม่ไม่ไม่ให้คีโมแล้ว ก็เดี๋ยวนี้อ้วนด้วย
<laughs>
<laughs> อ้วนอ้วนขึ้นนะนะ
อ้วนเดี๋ยวมันไม่ดีนะฮะ <laughs> แต่ดูดูสมบูรณ์ขึ้นนะดีกว่า
เมื่อกี้ว่ามันอ้วน ครับอ้วนขึ้นเมื่อก่อนนี้ผอมก็หลังจากนั้นก็น้ำหนักก็ขึ้นมา
เออ โอ้
อ่า ก็คิดว่าน่าจะใช้ ผลิตภัณฑ์บีมเนี่ยที่จะช่วยให้ผมฟื้นตัวได้
คืออาการนี้ตั้งแต่เริ่มต้นผ่าตัดใช่ไหมฮะจากการผ่าตัดแล้วก็มาเรื่องของการฟื้นฟู
ครับ ครับ
สุขภาพ
ครับ
โดยที่ไม่เข้ารับการรักษาด้วยเคมีบำบัด
ไม่เข้าแต่ว่าผมก็ยังไป หาหมอ ที่ผ่าตัดอยู่
อืมเพื่อดูความก้าวหน้าของการรักษา
ครับก็หมอนัดสองเดือนสองเดือนไปหาครั้งหนึ่ง
ถ้าจากกุมภามาจนถึงตอนนี้ก็เกือบจะแปดเดือน
ครับ
แปดเก้าเดือน
แปดเดือนนี่คุณหมอที่ผ่าตัดเนี่ยนัดผมไปเอ็กซเรย์ปอดเพื่อดูปอดว่า
นะฮะ
มันมีความผิดปกติอีกหรือเปล่า
อืมอืม
ก็สองเดือนไปสองครั้ง
ครับ
ก็เอ็กซเรย์ปอดทั้งสองครั้งแล้วก็ค่า ซี เอ เจาะเลือด
อืม
ก็ปรากฏว่า หมอที่ที่ที่ดูเนี่ยก็ปรากฏว่าปอดผมไม่เป็นไร ไม่มีไม่มีจุดอะไรแล้ว ก็ตอนหลังนัด เมื่อวันที่แปดตุลา
ครับ
ที่ผ่านมาเร็วๆเนี่ยแปดตุลา
อืม
แล้วก็ตรวจค่า ซี เอ ได้ หนึ่งจุดแปด
โอ
ครับ
้
หนึ่งจุดแปด
เออถืออยู่ภาวะ
นะ ครับ
ปกติ
นะฮะแล้วก็เอ็กซเรย์ปอดก็ไม่มีอะไรผิดปกติ
ค่า ซี อี เอ ที่ว่าโดยปกติมาตรฐานควรอยู่เท่าไหร่ครับอาจารย์
ไม่เกินห้า
ไม่เกินห้าอันนี้สำหรับคนที่มีมะเร็งทั้งลำไส้
ครับ
แล้วก็ปอด
ปอด
แต่ล่าสุดตรวจออกมาแล้ว เหลือ หนึ่งจุดแปด
เหลือ หนึ่งจุดแปด เนี่ยเมื่อวันที่แปดตุลาที่ผ่านมาเนี่ย
อืม อ่าฮะ
แล้วหลังจากนั้นคุณหมอก็บอกว่า เออเดี๋ยวจะทำเอ่อ ซี ที สแกนให้
ครับ
วันที่หนึ่งกุมภา
อือฮึ
ห้าเจ็ด
อ่าฮะปีหน้า
ปีหน้าก็รอ
ครับ
รอไปทำ ซี ที สแกนอยู่
เพื่อจะให้รู้แน่ชัดเลย
แน่ชัดว่า
ว่า
จะมีอะไรผิดปกติอีกไหม
มีอีกไหม
มีอีกไหม
<laughs> ขออย่าให้มี
ขอ
ใช่ครับ
นะฮะ
ขอขอเชิญกลับมาวันที่สองกุมภานะครับ
<laughs> อาจารย์ครับอาจารย์พิเชษจะจะอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์ให้เรา
ครับ
ครับ
ได้ฟังได้ยังไงครับว่า
ครับเราใช้แคปซูล
ผมใช้ เอ่อน้ำมังคุดหนึ่งซอง
ครับ
แล้วก็บีมสีเขียวเก้าเม็ด
อืม
ครับ ครับ ก็เป็นสูตรทั่วๆไป
เก้าเม็ดครับ
สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องมะเร็งนะครับ
ครับ
ก่อนอื่นทั้งหมดผมบอกว่าที่คุณต้นถามว่า ทำไมแข็งแรงขึ้น
อืม
ถ้าคุณต้นจำได้ว่าผมเคยพูดว่า ผู้ป่วยมะเร็งรายแรกๆของเราเนี่ยเกิดขึ้นจากมะเร็งปอด นะ แล้วก็
คุณลุงคุณลุงบุญมา
คุณคุณ เอ่อมาร์เกรตเอ่อคุณไวเลต
อ๋อคุณเวเรตอ่า
ที่มาเลเซีย
ครับ
นั่นเขาพับภาพแล้ว
อืม
คือเคลื่อนไหวไม่ได้แล้ว
อือฮึ
แล้วสี่วันเท่านั้นเอง เขาก็ลุกขึ้นมาเดิน
ครับ
ลุกขึ้นมานั่งบนเก้าอี้เลื่อน
อืม
แล้วจากนั้นก็แข็งแรง
ออกกำลังได้ขับรถได้อ่า
ออกกำลังกาย สี่เดือนขับรถได้
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่คุณต้นถามว่าเป็นเพราะอะไร ผมต้องตอบด้วยความมั่นใจว่าเป็นเพราะบิมแน่นอนนะครับ
ครับ อืม
ทีนี้แล้วสาเหตุที่คนไปตรวจแล้ว มันมะเร็งมีมะเร็งอยู่แล้วทำไมมันอยู่ๆมันก็หายไป
ครับ
นะครับทำคีโมอยู่ยังไม่ทันจบเลยนะครับ อยู่ๆก็เซลล์มะเร็งมันก็หายไปนะครับ
อืม
ก็จากการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วก็อธิบายด้วยเชิงวิทยาศาสตร์ครับ เพราะเราก็มีข้อมูลยืนยันนะฮะว่าการศึกษาผลการศึกษาของศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะครับบิมสีเขียวของเราจะเพิ่ม ที เอช หนึ่ง สองเท่า
ครับ
ที เอช สิบเจ็ด ห้าเท่า แล้วก็ ที เอช เก้า สองเท่า ทั้งสามตัวเนี่ยทั้ง ที เอช สามตัวเนี่ยก็เป็นตัวที่ไปเพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาวนักฆ่า หรือ killer cell หรือเรียกชื่อใหม่ของเราให้มันให้มันโก้ให้มันดูเหี้ยมโหดนะ
อืม อืม ครับ
ก็คือเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต เพราะมันไปจัดการกับไอ้สิ่งที่ไม่ดีในร่างกาย
ครับ
ก็จากการที่เรามีความสามารถเพิ่มขึ้นของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตเนี่ยเซลล์มะเร็งก็หายไปอย่างรวดเร็วแล้วครับ
อืม
ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ค้นพบเมื่อปี สองพันแปด สองพันแปด นี้เอง
ครับ
นะครับ แล้วก็พบว่า T ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยจัดการกับเซลล์มะเร็งในหนู ในปีนั้น
อืม
นะฮะแล้วก็มีการค้นพบว่า ที เอช สิบเจ็ด สามารถช่วยผู้ป่วยมะเร็ง เม็ดเลือดขาวได้
ครับ
นะโดยใช้ เชื้อเอช ไอ วี ที่เฉื่อยช่วยไปสร้างเม็ดเลือดขาว
อืม
ที เอช สิบเจ็ด นะครับ
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นด้วยความลำบากยากเข็นอย่างนี้ไปสร้าง ที เอช สิบเจ็ด ด้วยเชื้อ เอช ไอ วี
ครับ
ของเรามันสร้าง ที เอช สิบเจ็ด ง่ายๆเลย กินสี่แคปซูลต่อวัน
จากผลไม้ไทยเนี่ยแหละฮะ
จากจากผลไม้ไทยมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะฮะจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ของเราก็คือคุณภาพชีวิตของเราจะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับคุณบัณฑิตครับ
ดีครับ